Okay, let's go.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกจะพาทุกคนมาชม Nissan ALMERA รุ่น อี แอล ค่ะ รุ่นนี้โปรพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมเราแต่งให้จัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตเบาะหนัง หรือว่าหน้าจอ Android พร้อมกล้องส่องหลังนะคะ หรือถ้าท่านใดมีงบประมาณจำกัด เดี๋ยวนุกมีโปรโมชั่นท้ายคลิปให้ทุกคนลองหยุดดูคลิปดูนะคะ สำหรับ ALMERA รุ่น อี แอล นะคะ ทุกคนจะทราบเลยนะคะว่าความคุ้มค่าของเขาอยู่ที่ระบบความปลอดภัยนะคะ คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ แต่มีระบบความปลอดภัยหลายอย่างด้วยกันค่ะ อย่างเช่นถุงลมนิรภัยค่ะ รุ่นนี้เราได้มาถึง หก ใบด้วยกันค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีระบบเตือนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมท ซึ่งใช้ปิดเปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยและที่สำคัญนะคะ ยังมี Cruise Control ด้วยค่ะ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเวลาเราขับขี่ทางไกลนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่ารถ ALMERA อี แอล สีขาวคันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ได้มีการติดสเกิร์ตค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดลายแค่ด้านหน้านะคะ ติดขึ้นมาครึ่งหนึ่งของตัวกันชนด้านหน้าเลยนะคะ ตัดกับขอบสีแดงนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูทางนี้เลยค่ะ ทางนี้นะคะ ล้อของเขาค่ะ เราก็ได้ทำการตัดเงาให้กับลูกค้าเป็นแบบทูโทนนะคะ รับกับตัวรถสีขาวนะคะ เข้ากันได้ดีเลยค่ะ ตัวด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตที่เราให้มานะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ชิ้นนะคะ จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง แล้วก็มีด้านข้างทางขวามือ และยังมีสปอยเลอร์สีดำติดมาด้วย แล้วก็ชุดนี้นะคะที่ติดจอ Android เก้า นิ้วตัวนี้เราก็ได้มีการติดกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้ามาด้วยนะคะ เราไปดูกันข้างในเลยค่ะ ว่าด้านในจะสวยขนาดไหนค่ะ ด้านในนะคะ คันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเบาะให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ เบาะนี้นะคะสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าจะชอบสีอะไรสีส้มอิฐสีแดงวายนี้ก็ได้ทำการติดตัวจอ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ่อ เป็นตัว YouTube นะคะ ดูหนังฟังเพลงก็ได้ โดยการที่เราแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับเขาค่ะ นี่นะคะก็จะมีกล้องส่องหลังให้ด้วยนะคะ ถือว่าโปรโมชั่นเดือนนี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้เงินดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วเราจะได้ออปชั่นตามนี้เลย ใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ ตัดสินใจให้ไวเลยค่ะ นะคะ สามารถ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัย และยังมี Cruise Control ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ Nissan ALMERA รุ่น อี แอล ลูกค้าท่านใดที่กำลังเล็งมองหารถ ALMERA รถ Eco Car ราคาประหยัดพร้อมออปชั่นเต็มขนาดนี้นะคะ สามารถที่จะทักมาหานุกได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดของนิสสันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ